สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาฉีดยา ฮอร์โมนนะคะ ให้กับ แตงพวกแตงฟักทองค่ะ ฮอร์โมนให้ฟักทอง กำลังงาม นี่ก็จะเป็นส้มค่ะ งวดที่แล้วก็จะตัดแต่งกิ่งนะคะ ปลูกรวมๆกันไป นี่ปลูกส้มโอ แล้วก็แต่งกิ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟักทองมันนะคะ อาหารในครัวเรือนเศรษฐกิจพอเพียงของเรา ของป้าพนุชนะคะ นี่จะเป็นยาฮอร์โมนค่ะ ป้าพนุชก็จะทำแบบนี้กิจประจำวัน แบบนี้2 วันครั้ง บางครั้งก็อาทิตย์ละครั้ง เหนื่อยคนเดียวไม่ไหว แต่ก็งามนะคะดูสิคะ ทอง กำลังงามกำลังเลื้อยกำลังจะมีดอกติดดอกเลยค่ะ ก็จะมีใบโหระพานะคะกำลังงาม นั่นก็เป็นมะนาวสวนครัวของพัดนุชนะคะ ของป้าพัดนุช ทำเศรษฐกิจพอเพียงของป้าค่ะ ก็มีพริก มีทุกอย่าง แต่ทำอย่างละน้อยละน้อย ไม่ทำเยอะ วันนี้ป้าพนุชก็ทำคลิปวิดีโอนะคะ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าพนุชด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ป้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย